จะวางแผนว่าให้มันลงทุนไปแค่ครั้งเดียว ถ้าเขาทำมาถูกต้องตามแบบที่เราอนุมัติแล้วอ่ะแล้วเราไม่ชอบภายหลังอ่ะถ้าเราจะขอแก้ได้แต่เสียเงินเราต้องยอม แต่ถ้าใครจะทำตามนะ คุยกับช่างแอร์ให้ดีก่อน เพราะผมกว่าจะทำได้ผมก็ทะเลาะกับมันไปหลายยก
สวัสดีค่ะ Khajee Channel นะคะ พบกับวันนี้ขจีและครูพี่จี Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านนะคะกับ
สวัสดีครับ ผมพี่เพชรจาก Channel 185 GaRaGe ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวบ้านของเราสองคนนะคะบ้านสีเทานั่นเอง ในรายละเอียดของเชิงลึกอะเดี๋ยวให้พี่เพชรอธิบายดีกว่า โอเคงั้นให้พี่เพชรบรรยายเลยค่ะ
ครับ ก็คือไอ้บ้านของเราเนี่ยคือเราสร้างด้วยวิธีการเราซื้อที่ดินมาก่อนนะครับเป็นที่ดินเปล่า แล้วก็ไปดูแบบของพวกบริษัทรับสร้างบ้าน แล้วเราก็เอาแบบของเขาเนี่ยมาปรับแต่ง แล้วก็เราก็ไอ้เรียกว่าไงจ้างเขาสร้างบ้านในที่ดินของเราเองนะครับ
อืม
ใช้เวลาไปก็นานเหมือนกัน ก็ตั้งแต่เริ่มดูแบบเนี่ยจนสร้างเสร็จเข้าอยู่ได้เนี่ยก็คือประมาณ2ปีเศษๆนะครับ
อืมโอเค
มันก็จะมีปัญหานู่นปัญหานี่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน คือเริ่มแรกเนี่ยหลังจากที่เราซื้อที่ดินมานะครับ ก็คือซื้อที่ดินมาเนี่ยเราก็ต้องไปโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราก่อนใช่ไหมพอได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วปุ๊บคราวนี้ ตอนที่เราโอนเนี่ยเราก็จะให้เขาที่ดินเนี่ยทำรังวัด มันเขาก็ตอกหมุดให้ในที่ดินของเรานะครับ แล้วเราหลังจากนั้นเนี่ยคือผมก็เลยสร้างรั้วก่อนรั้วเนี่ยเป็นไออย่างแรกที่เราสร้างบนที่ดินนี้นะครับ ที่ผมเลือกทำรั้วก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการถมดินให้สูง เวลาเราถมดินไปแล้วเนี่ยดินมันจะได้ไม่ไหลออกนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างไอ้บางคนคิดว่าเฮ้ยสร้างบ้านไปก่อนสิแล้วพอทำจนเสร็จแล้วเนี่ยค่อยถมทีเดียว คือระหว่างนั้นน่ะ มันจะเรียกว่าไงรบกวนเพื่อนบ้านน่ะคือว่าไอ้ขยะไหลออกไปนู่นอันนี้นั่นไอ้วัสดุก่อสร้างเละเทะอะไรเงี้ยผมก็เลยสร้างรั้วล้อมมันไว้ก่อนเลย
อืม อืม
แล้วคือแล้วก็เอาดินมาถม คือผมก็เลือกว่าถมเนี่ยคือผมถมให้สูงกว่าถนนเลยนะ1 เมตร
อืม
นะครับ อันนี้คือ ผมก็แนะนำนิดนึงนะว่าเราอยู่เนี่ย ถ้าเราสร้างใหม่เนี่ยเราควรจะถมให้สูงๆไว้ก่อน เพราะนั้นถ้าบ้านเนี่ยเราจะหวังจะอยู่สัก 30-40 ปีอยู่ตลอดชีวิตเงี้ยเราก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าก็ต้องถม1 เมตรขึ้นไปอะนะครับ แล้วก็ทำทางโล่งทางลาดขึ้นมาเอา ระดับที่ผมถมดินไว้เนี่ย มันก็จะคือที่ประมาณสูง1 เมตรจากถนนนะครับ แล้วผมก็สร้างบ้าน ให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะก็คือว่าพื้นระดับของชั้น1เนี่ยมันก็จะอยู่สูงที่ประมาณเมตร30ถึงเมตร50แล้วแต่ห้องนะครับเนี่ยก็คือประมาณนี้คือผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า ในความสูงระดับเนี้ยโอกาสที่บ้านผมจะโดนน้ำท่วมเนี่ยมันก็คือยากมากๆอ่ะ
อืม
ก็คือยกเว้นมันจะท่วม 2-3 เมตรอะไรเงี้ยซึ่งมัน ก็คงไม่เกิดขึ้นง่ายๆหรอก
อืม
นะครับอันนี้ก็คือว่าเราก็อยู่ได้อย่างสบายใจว่าไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ฝนตกทีให้น้ำแม่งจะเข้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดตรงนั้นไปเลย
อืม
นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาดูไอ้ข้างในนะครับก็คือว่า ต้องบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าไอ้ concept การสร้างของผมเนี่ยคือผมก็จะพยายามอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะวางแผนว่าให้มันลงทุนไปแค่ครั้งเดียว ก็คือว่าพูดง่ายๆคือเราจะหลีกเลี่ยงการทำทุบๆเนี่ย
อืม
ให้มันน้อยที่สุดนะครับ
อืม
บางอย่างเนี่ยอาจจะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ยผมยังสร้างไม่เสร็จนู่นนี่นั่นแต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเติมเข้าไปภายหลังได้โดยที่ไม่ต้องทุบไอ้ของเก่าออกนะครับเราก็ไอ้ค่อยๆรอหาเงินมาลงทีหลังแต่ว่าโดยที่เราไม่ต้องทุบอะไรทิ้งไงคือเราก็แค่เติมเติมเติมเข้าไป
อืม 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 อืม
นะครับเริ่มแรกก็คือว่าตัวประตูเข้าหลักของบ้านเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ย เป็นส่วนที่ผมเพิ่มเติมจากบริษัทไอ้ รับผมจะเรียกว่าบริษัทรับเหมาหลักละกันนะครับบริษัทรับเหมาหลักเนี่ยคือจริงๆเนี่ยคือเขามีหน้าที่สร้าง ไองานโครงสร้างงานสถาปัตย์ทั่วไป ทาสีอะไรเงี้ยให้เราแต่งานตกแต่งเนี่ยถ้าไปเอาตามแบบเขาเนี่ยคือเราจะได้แบบของที่มันเชยๆอ่ะประตูเนี่ยตามแบบเดิมของเขาเนี่ยมันจะเป็นประตูอลูมิเนียมสไลด์ธรรมดานึกออกปะ
อืม
ที่มันไอ้มันไม่น่าเหมาะเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านอ่ะ
อืม
ประตูเนี้ยผมก็เลยไปหาเป็นไอ้ maker ประตูโดยเฉพาะก็เขาใช้วัสดุที่เรียกว่า WPC นะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ
อืม
ส่วนไอ้ตัวกุญแจเนี่ยก็คือว่าเป็นกุญแจกดรหัสหรือว่าสแกนลายนิ้วมือ
อืม
อันเนี้ยผมก็รวบรวมเข้ามาแต่ว่าถามว่า คืออันเนี้ยมันติดตั้งเนี่ยคือมันสวยดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมว่าถ้าเพื่อนๆจะทำตามเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบริษัทเนี้ยคือทำ
อืม อืม
product สวยนะแต่เขาอะ
อืม
ไม่รับติดตั้งไง
อืมขายขาดอย่างเดียว
ขายขาดอย่างเดียวแล้วก็มันติดตั้งยากมากเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยคือมันทำสีมาจากโรงงานพอช่างเรามาติดตั้งเนี่ยโดนอะไรนิดนึงมันก็เป็นรอย
อืม อืม
โดนหน่อยนึงก็แตกบุบอะไรอย่างเงี้ย ไปไปมาๆเนี่ยเหมือนเขาจะกินตังเราไปเกินกว่าค่าประตูอีกเกือบ 50% อ่ะคือค่าซ่อมค่าเปลี่ยน
อืม
part นู่นนี่นั่น
อืม
ก็คือว่าถ้า งานประตูเนี่ยครับถ้าเพื่อน เพื่อนอยากจะทำสวยๆเนี่ยไปหาที่เป็น คนที่เขารับจบอ่ะ
อ่า
คือเขาอาจจะคิด 50,000 60,000 แล้วก็ว่านไปแต่บอกว่าจบนะไม่ใช่ว่าเราไปซื้อวัสดุมาเองแล้วต้องไปจ้าง ช่างมาติดตั้งอย่างเงี้ยคือช่างเนี่ยเขาก็ไม่อยากติดให้เราไงเพราะว่าเหมือนกับว่า เขาได้กำไรแค่นิดเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเสียหายเนี่ยเขาก็ต้องรับไง
อืม
แต่เผอิญอันเนี้ยถามว่าช่างที่เขาติดให้ผมเนี่ยเขาก็ แบบเหมือนกับว่าจำใจติดเพราะว่ามันพ่วงกับการตกแต่งภายใน
อืม
แต่ว่าผมว่าเขาก็เข้าเนื้อกับไอ้ประตูเนี่ยไปพอสมควรเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าติดตั้งยากมากมันลำบากมากหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากไปอีกวิธีหนึ่งก็เอาเป็นพวกประตูไม้ประตูอะไรเงี้ยมันจะดีมันก็จะ เขาทำสีในที่ไงคือเราเอาไม้มาติดตั้งอะไรเรียบร้อยมีรอยขัดเก็บได้แล้วก็ทำสีในที่มันจะจบง่ายกว่านะครับ
อืม อืม
พอเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับโถงบันไดนะครับนี่นะครับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ผมทำให้เสร็จเนาะก็คือเนี่ยเป็นราวจับนะครับแล้วก็ตัวลูกบันไดนี่อันนี้คือผมจะใช้ไม้จริงนะแต่ยังหาเป็นช่างไม้ที่เขา ฝีมือน่าเชื่อถือยังไม่ได้นะครับก็ถ้า ใครดูคลิปแล้วรู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นช่างไม้ฝีมือดีเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ
อืม
ก็คือเนี่ยผมจะเป็นไอ้วางลูกนอนไม้สักแล้วก็ มือจับไม้สักยังเหลืองานนี้ที่ยังทำไม่เสร็จแต่แล้วพอเข้ามาในโถงบันไดเนี่ยจะเห็นของอย่างหนึ่งอันนี้นะครับอันนี้ก็คือตู้เบรกเกอร์ไฟนะครับตู้เบรกเกอร์ไฟฟ้าซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าคอนเซ็ปต์คือเราจะพยายามจะลงทุนครั้งเดียวแล้วเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันก็สำคัญ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า เราอยากจะไปเพิ่มไปเติมทีหลังเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งไอ้เจาะนู่นเจาะนี่ผมก็เลยลงทุนกับตัวนี้แบบเยอะมากนะครับแล้วเห็นว่าเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นงานที่ แบบว่าเยอะมากครับจะไม่ค่อยเห็นมีใครเขาบ้าใส่มากขนาดนี้นะครับก็คือว่าเนี่ย
มีแมนนวลด้วย
ผมจะแยกหมดนะครับว่าเนี่ยอย่างไฟก็1แอร์1ตัวแอร์1ตัวนะครับแล้วก็มีแสงสว่าง
มีแมนนวล
แยกเป็นโซนโซนโซนนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟก็แยกกันทุกอย่างคือแยกกันหมดเวลาสมมติว่าเราจะ ดับ ปลั๊กเพื่อจะ ซ่อมไฟอะไรเงี้ยแสงสว่างก็ยังอยู่
อืม
หรือว่าเราจะดับไฟ เราก็สามารถจะต่อจากปลั๊กได้อะไรเงี้ยคือผมจะประมาณนี้หมดเลยนะครับตัวนี้คือลงทุนเยอะมากเป็นงานที่ต้องจ่ายเพิ่มจากแพ็กเกจของ
อืม อืม
บริษัทรับสร้างบ้านเพราะที่เขาทำมาให้มันจะไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวขึ้นมาชั้น2นะครับตรงโถงบันไดเนี่ยคือผมจะใช้เป็นลักษณะของการเรียกว่าสีล็อกนะครับซึ่งตรงเนี้ยถามว่าณวันนี้นะคือผมก็ยังแบบ ยังไม่ 100% กับมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเป็นงานแบบที่เป็น art คนทำเนี่ยก็ต้องเป็น artist พอสมควรแต่อันนี้ก็คือเป็นช่างของบริษัทรับเหมาหลักซึ่งเขาก็พยายามแล้วแต่มันก็ยังได้แค่นี้นะครับอันนี้พอมาถึงโถงบันไดชั้น2อันเนี้ยจะเป็นส่วนที่เรา ทำเพิ่มจากบริษัทรับเหมาหลักเยอะมากเลยนะครับคือของรับเหมาหลักเนี่ยประตูเขาก็จะเป็นแบบบานสวิงธรรมดา อะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับห้องน้ำเป็น ธรรมดาธรรมดามากกระเบื้องเนี่ยก็คือเนี่ยเราก็ออกแบบปูอะไรใหม่นะครับ พวกเนี้ย คือเราก็เลือก มีตกไอเป็นพันธนากรช่วยในการไอออกแบบกระเบื้องแล้วเราก็เลือกซื้อเลือกอะไรมากระจกไอตัว ไออ่างล้างมือเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมจาก บริษัทรับเหมาหลักทั้งหมดนะครับเพราะเขาไม่มีให้แบบนี้ ของเขาก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราเอาตามมาตรฐานเขาเนี่ยเราก็จะได้ประมาณว่าไอ้ธรรมดามากๆแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องนั่งทุบทีหลังซึ่งผมก็เลยไม่เอาผมก็เลย ลงทุนไปทีเดียวเลยอันนี้ก็คือ อย่างที่บอกว่าบางส่วนเนี่ยห้องไหนที่เราคิดว่ายังไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็คือจะเป็นโล่งๆแบบนี้ไปก่อนห้องนี้ก็คือว่า บริษัทรับเหมาหลักเนี่ยเขาก็ทำมาให้เป็นประมาณนี้ไม่เกี่ยวกับประตูนี้นะครับก็คือว่าประตูนี้ผมทำเพิ่ม แล้วก็คราวนี้มาพูดถึงพวกฟืนไฟต่างๆเนี่ย ถ้าเอาตามแพ็กเกจของรับเหมาหลักเนี่ยเขาก็จะให้มา1ห้อง1ปลั๊ก1สวิตช์ซึ่งถ้า ไปลองใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะก็คือผมก็คือจะเพิ่มปลั๊กให้มันมีแทบทุกมุมทุกจุดเราจะอยากจะเพิ่มอุปกรณ์ตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถเสียบปลั๊กได้โดยไม่ต้องมานั่งแบบลากสายเดินสามตาอะไรเงี้ยคือ ดูจริงแล้วน่าเกลียดนะครับ
เป็นออฟฟิศสอนนักเรียนค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะมีโต๊ะนักเรียนเป็นคู่คู่คู่แบบว่า คือตอนนี้มันโควิด -19 เนาะ แล้วก็เราใช้งบประมาณในการสร้างบ้านไปเยอะมากๆ แต่ว่าตอนจริงพี่ตั้งใจว่าจะมีโต๊ะเพราะว่าเผื่อนักเรียนมา meeting กันนะคะ8ถึง16 คนถึง 20 คนเนี่ยสามารถมาได้ แล้วก็เนี่ยเราสามารถ meeting ในห้องนี้ติดแอร์2ตัว แล้วก็พี่ก็จะมี partition เป็นฉากแล้วก็แบบไลฟ์อะไรเงี้ย แต่ถ้าสังเกตตอนนี้ห้องมันโล่งเนาะเสียงมันจะค่อนข้างก้องนิดนึง แต่ว่าเหมือนเราทำไว้รองรับอนาคตค่ะ เผื่อว่าเรามีออฟฟิศมีพนักงานอะไรเงี้ยเขาก็จะได้มานั่งตรงนี้ได้
ส่วนในส่วนบันไดชั้น2นะครับผมก็มีตัวนี้ไว้ก็คือตัวนี้ก็เป็นตู้ชุมสายของพวกไอสายแลนสายไอพวกทีวีต่างๆนะครับก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมาลงที่นี่แล้วเราก็เวลาเรา
Wi-Fi router
ทำเสร็จเราก็ปิดมันก็จะคือดูสวยงามไม่มีความเลอะเทอะอะไรนะครับแล้วก็คืออันนี้ มาดูเป็นอันนี้คือห้องนั่งเล่นนะครับห้องพักผ่อน ห้องนี้ก็คือ ตกแต่งภายในเยอะเยอะมากนะครับก็คือตั้งแต่เนี่ยผนังเนี้ย อันนี้คือเป็นผนังที่ทำขึ้นใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับสายแลนสายอะไรเนี่ยคือผมเดินไว้ทุกห้องแบบค่อนข้างจะเหลือเฟือเลยล่ะเพราะว่าอนาคตเนี่ยข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะวิ่งทางสายแลนหมดถ้าเกิดเราไปเล่นอินเทอร์เน็ตสมมุติเราไปซื้อแพ็กเกจมา เป็นจะ500/500หรือว่า 1000/1000 อย่างเงี้ยแต่คุณมีแค่เราเตอร์ตัวเดียวแล้วหวังว่ามันจะกระจายสัญญาณเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะ
อืม
คือมันจะได้ไอ้500/500เต็ม speed เนี่ย เวลาคุณยืนอยู่หน้าเราเตอร์เฉยๆ
อืม
พอคุณข้ามห้องไปเนี่ยเกิน5เมตรมีกำแพงมัน drop แล้ว
อืม
ไปไปมามาห้องที่อยู่คนละชั้นเนี่ยดีไม่ดีเหลือแค่อาจจะไม่ถึง100 เมกที่เราแต่เราเสียตังค์คือ500/500นะแต่ถ้าเกิดกรณีที่ผมทำเนี่ยผมเดินสายเข้าทุกห้องมีเป็น
อืม
mesh มีเป็นไอทุกอย่างทุกตัวเนี่ยคือทุกห้องในบ้านผมเนี่ยก็คือ test สัญญาณเนี่ยคือเต็ม speed หมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางแลนหรือว่าทางสาย
อืม
แล้วก็อันนี้ ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะคือจะมีห้องทำงานแต่อันเนี้ยคือผมก็ยังไม่ได้เอาโต๊ะมาลงนะมันก็จะมีแค่เป็นชั้นวางหนังสือโชว์รูปโชว์อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ค่อยๆทำนะครับ แล้วก็สายแลนอันนี้ก็เป็นชุดของกล้องวงจรปิดของในบ้านซึ่งผมก็คือจะเป็น station อยู่อย่างนี้ เวลาสมมุติเราทำงานเนี่ย เราก็จะสามารถสมมุติเราอยากจะดูไอ้รอบๆบ้านเนี้ยมันก็มี station ให้ผมดูได้ จากตัวในห้องทำงานของผมเลยนะครับนี่เห็นว่ามีแอร์หลายๆห้องใช่ไหมแล้วคราวนี้สมมุติว่าเวลาเราสร้างบ้านเราต้องคำนึงถึงด้วยนะว่าเราจะวางคอยร้อนยังไง บางบ้านเนี่ยถ้าอย่างเพื่อนๆเคยไปบ้านที่เขาแบบไม่ได้วางแผนให้ดีอ่ะมันจะมีคอยร้อนแปะอยู่ในส่วนที่ไม่ควรอยู่อ่ะ
อืม
มันก็จะแบบเฮ้ยดูแบบไม่สวยงามอะไรเงี้ยผมก็เลยเนี่ย เอาตัวคอยร้อนของแอร์เนี่ยคือมาตั้งเรียงกันเลยนะครับแล้วก็เดินท่อเดินอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครจะทำตามนะคุยกับช่างแอร์ให้ดีก่อนเพราะผมกว่าจะทำได้ผมก็ ทะเลาะกับมันไปหลายยกเพราะว่าคือเอาตรงนะมันจะไม่ยอมทำอะไรที่มันแบบนี้ไงคือมันก็จะทำง่ายๆในแบบที่เขาเคยชินอ่ะ แล้วพอนู่นพอนี่ก็ แบบจะไม่ยอมทำ จะเทจะอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยถ้าตั้งใจนิดนึงอะมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าคนที่แบบ ส่วนใหญ่อะมันไม่ตั้งใจไงคือจะเอาง่ายเอาอะไรอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของไอ้พื้นในชั้น2ชั้น3นะครับก็คืออันเนี้ย เป็นอภินันทนาการมาจากบริษัทรับเหมาหลักนะครับก็คือเขาเพิ่มให้ซึ่งมันก็เป็นของที่มูลค่าสูงอันนี้ผมก็เห็นว่าเขาก็ใจถึงพอสมควรกับเฉพาะ item นี้นะอย่างอื่นไม่นับนะครับอันนี้คือเขาทำได้ดีในส่วนนี้นะครับก็คือไม้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นไม้ลามิเนตมันก็คือจะลองมาจากไม้จริงนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของการเป็นไม้อัดประเภทหนึ่งนะแต่อันนี้ก็คือว่าความหนาของมันเนี่ยก็คือ
อืม อืม
12 มิลลิเมตรนะครับก็คือว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นราคาขายปลีกนะมันก็ประมาณตารางเมตรละพันเลยนะครับก็คือว่าค่อนข้างแพงพอสมควร ก็คือที่เขาใส่ให้ผมเนี่ยก็คือ2ชั้น2ชั้น3เนี่ยถ้าคิดราคาขายปลีกเนี่ยก็คือประมาณเป็นแสนนะครับแต่เขาคงได้ มา discount มาแหละแต่ว่าก็คือว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะครับก็คือว่า
อืม
ถ้าเป็นบ้านทั่วไปเนี่ยเขามักจะให้กระเบื้องยาง
อืม
นะครับกระเบื้องยางแต่ข้อ ด้อยของมันเนี่ยคือเราต้องระวังไม่ให้มันโดนน้ำไม่ให้โดนน้ำขัง ถ้าเกิดว่าเราไปลืมเปิดกระจกทิ้งไว้แล้วฝนสาดเข้ามาเนี่ยแล้วเราลืมเช็ดหรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาสจะเสียได้เลยถ้าอยากประหยัดนะผมแนะนำไปเอากระเบื้องยางดีกว่า
อ่า
เพราะกระเบื้องยางก็เป็นลายไม้เหมือนกัน อันนั้นจะประหยัดกว่าแล้วก็ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมด้วยโดนน้ำเนี่ยมันไม่เสียนะครับแล้วก็ประหยัดงบมากกว่า
อ่า อ่า
เดี๋ยวอันนี้ผมจะเล่าเรื่องของการแบบตกแต่งภายในนิดนึงนะครับก็คือเวลาเราตกแต่งภายในเนี่ย มันจะมีหลายแบบไงขึ้นอยู่กับวัสดุที่ ช่างเขาใช้อย่างของผมเนี่ยก็คือตอนที่ผมให้ inquiry เข้าไปนะคือผมบอกว่า1ผมไม่เอาไม้ MDF ผมไม่เอาไม้ particle สองอย่างนี้ต้องไม่มีอยู่ในรายการวัสดุนะครับก็คือว่าอันเนี้ยก็คือทำด้วย1โครงเป็นไม้จริงก็คือเป็นไม้ยางพารานะครับแล้วก็ทาน้ำยากันโป่งกันปวกให้เรียบร้อยแล้วก็รายละเอียดเป็นแผ่นเป็นอะไรพวกนี้ก็คือเป็นไม้ยางพาราอัดไม้อัดยางพารานะครับก็คือจะเป็นไม้จริงและไม้อัดผสมกันนะครับแล้วก็ปิดทับด้วยอันนี้ก็จะเรียกว่าบางคนก็เรียกแผ่นโฟเมก้าบางคนก็เรียกแผ่นลามิเนตมันก็คืออย่างเดียวกันมันก็จะมีลายให้เราเลือกว่าลายหินอ่อนลายไม้ลายหินแกรนิตอะไรครับแล้วก็มีเส้นสแตนเลส เป็นตัวตกแต่งไอ้เส้นเนี้ย ถ้าเราบอกสแตนเลสก็คือต้องสแตนเลสนะเพราะมันมีของที่คล้ายกันคืออลูมิเนียมแต่ราคาไม่คล้าย
อืม อืม อืม
ถ้าพูดว่าสแตนเลสก็คือต้องเป็นวัสดุก็เป็นสแตนเลสอลูมิเนียมก็อลูมิเนียมนะครับอย่าโดนเขาหลอกเพราะว่า
อืม
เขาพูดว่าสแตนเลสเขียนราคามาสแตนเลสแต่เขาเอามาใช้เป็นอลูมิเนียมเราบอกให้รื้อออกนะครับเราต้องสแตนเลสจริงๆแล้วก็ของพวกนี้นะครับก็คือว่าเนี่ยผมก็จะมีการเดินท่ออยู่ข้างหลังนี้ด้วยสายไฟเนี่ยมันก็จะถูกเดินเข้ามาแล้วก็จะมีชั้น
อืม อืม
นู่นนี่นั่นที่ เราก็คุยกับไอ้มัณฑนากรที่เขาออกแบบให้เราอะว่าเราต้องการยังไง เราก็ต้องตรงเนี้ยต้องในส่วนของการออกแบบต้องคิดนานๆเวลาเราคุยกับ maker เนี่ยคือเราคุยได้แบบเพราะนั้นมันต้องยึดถือตามนั้น
อืม
นะครับว่าถ้าเขาทำมาถูกต้องตามแบบที่เราอนุมัติแล้วอ่ะแล้วเราไม่ชอบภายหลังอ่ะถ้าเราจะขอแก้ได้แต่เสียเงินเราต้องยอมเสียทั้งค่ารื้อเสียทั้งค่าทำใหม่
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้ตามแบบ
อืม
นะเราก็สามารถจะบอกว่าไม่ได้คุณต้องรื้อโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
เพราะนั้นมันจะแฟร์ต่อกันทั้งสองฝ่ายนะครับคืออันนี้มันต้องเป็นฝ่ายเจ้าของบ้านต้องพยายามด้วย
อืม
ก็คือจะไปบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ย คุณทำมาแล้วเดี๋ยวผมดูชอบไม่ชอบไอ้งั้นคือวิธีเศรษฐีนะ
อ่า
คือเสร็จแล้วเขาคิดตังค์เพิ่มหรือทิ้งคิดตังค์เพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดเรามีทุนจำกัดเนี่ยเราต้องดูแบบให้ดีนะครับแล้วส่วนอันนี้
อ่า
มันเป็นโซฟาแบบลอยตัวนะก็คือผมซื้อคือผมสร้างห้องจนเสร็จแล้วเนี่ยแล้วผมถึง
ไปดู
ไปถอยมาทีหลัง
อืม
อันนี้เป็นของล่าสุดเพิ่งถอยมาเนี่ยก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นผ้าแบบเป็นเหมือนกับเป็นกำมะหยี่ เหมือนกับลายหนังกึ่งกำมะหยี่อ่ะซึ่งถ้าลองนั่งดูนะ
อืม อืม
มันจะดีมากๆอ่ะมันจะดีมากๆอันนี้
ใช่ ค่ะ มันนุ่มมันนุ่มเนียนผิวไปเลย อันนี้เรา
แต่
add additional เพิ่มเนาะ
ใช่ใช่ SB เนี่ย บางทีมันจะมีโชว์รูมเล็กๆอยู่ตามห้างเล็กๆเนี่ยมันจะไม่มีของพวกนี้นะ
อืม
อันนี้คุณต้องไปโชว์รูมใหญ่ไปที่ไม่เลียบด่วนก็ราชพฤกษ์ที่ใดที่หนึ่งมันจะถึงจะมีไอตัวเนี้ยให้คุณ
อืม อืม ลองนั่ง
ลองใช่
ต่อไปพาไปดูกันที่ชั้น 3 นะคะ ผนังนี้นะก็เป็น loft เหมือนเดิมนะคะ เป็นสไตล์ loft ซึ่งหลายๆคนนักเรียนบางคนที่ได้มาที่บ้านก็จะชอบนะ loft ก็เนี่ยเป็น loft ก็คือแปลเป็นภาษาไทยคือสัจจะวัสดุก็คือเห็นเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กปูนก็เป็นปูนไม้ก็เป็นไม้นะคะ คนตอนนี้เขาจะชอบนะคะ ซึ่งอ่ะแล้วก็พาไปดูที่ด้านบนนะคะ เป็น chandelier นะคะ chandelier นี้ก็ช่วยกันเลือกกับพี่เพชรนะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยไปเลือกตอนโควิดปีที่แล้วนะที่บุญถาวรรัชดานะคะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ห้างปิดด้วยนะคะ ก็ได้มาซึ่งตอนนั้นก็ลดราคาด้วยใช่ไหมพี่
เห็นอย่างนี้ผมซื้อกันมา
ค่ะ
ประมาณ 4,000 บาทเองนะ
4,000 กว่าบาทใช่ ซึ่งดูดีแล้วมันก็เข้ากับที่บ้านนะคะ
ส่วนของห้องนี้นะครับก็เป็นส่วนของไอ้ master bedroom นะครับคือห้องนอนหลักก็อันนี้ก็คือจะมีตกแต่งภายในเยอะ มากอีกห้องหนึ่งที่เยอะมากๆนะครับก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นของตู้เสื้อผ้าเนาะนะครับแล้วก็อันนี้คือชั้น ส่วนของทีวีอันนี้ทีวีเนี่ยคือผมยังไม่ได้ใส่ก็จะเห็นว่าคุณเนี่ยผมทำเป็น เนี่ยจริงจังกับมันมากนะครับก็คือว่าเนี่ยคือจะมีร่องมีไม้ยึดแล้วก็มีขาทำอย่างดีแล้วก็สามเนี่ยสายเนี่ยคือผมลอดมาจาก ด้านในหมดเลยนะครับ
อืม
เนี่ยก็คือว่าเวลาเราติดทีวีไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกะกะ อยู่ข้างๆเลยนะครับก็คือจะเรียบเหมือนทีวีมันลอยออกมาเฉยๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของอันนี้ผมจะมีในห้องนอนเนี่ยผมก็จะมีเป็นตู้เย็นมินิบาร์แต่เนี่ยเป็นมินิบาร์ไซส์ใหญ่สุด นะครับที่มันยังจัดเป็นมินิบาร์อยู่ก็คืออันนี้เราดีไซน์ช่องว่าให้มันสำหรับใส่โดยเฉพาะนะครับตรงนี้เป็นที่อยู่ของเตียงนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเตียงแล้วถามว่าเราไปนอนที่ไหนคือเราไปนอนที่อื่นนะครับอันนี้
อืม เราห้องอื่นก่อนค่ะ
เราไปนอนที่อื่นก็คือว่าเดี๋ยวก็คือเตียงเนี่ยมันก็เป็นของที่ต้องแบบจริงจังถาวรเหมือนกันนะคือเดี๋ยวก็จะลงทุนกับมันนะครับแล้วก็ส่วนนั้นก็เป็นส่วน
อืม อืม
ที่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ที่แต่งตัวของจีนะครับ
อืมอืม โอเคค่ะ ก็โซนนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะ ที่เอาใจใส่แม่บ้านอย่างเรานะคะ ก็ตรงนี้สถาปนิกเขาเอาทางมัณฑนากรเขาก็ออกแบบให้นะคะ ว่าเขาอยากให้เป็นดีไซน์โค้งแบบนี้ให้มันดูไม่แข็งนะ มุมโต๊ะมันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จีก็ดีไซน์ว่าอยากให้มันกว้างๆหน่อยเพราะว่าพวกครีมพวกอุปกรณ์เราอะเยอะเนาะพวกเนี้ยวางไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะมีนี่ เห็นป่ะเป็นไฟแล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วยของกระจุงกระจิ้งที่เราไม่ได้ใช้บ่อยแล้วก็มีไฟนะคะเนี่ยแล้วก็มีปลั๊กตรงนี้นะคะนี่ก็เช่นเคยพี่เพชรใส่ใจรายละเอียดนะคะก็จะมีปลั๊กตรงนี้ให้ด้วยให้เราเผื่อแบบชาร์จอะไรพัดลมมาเป่าคลีนอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยมันก็ทำให้สวยแล้วเวลาส่องหน้าก็จะเห็นชัดนะคะสวยโอเคมากในส่วนนี้ก็จะเป็นนี่เลย นะคะก็จะเป็นนี่ตู้ walk in closet นะคะในฝันของสาวๆก็จะมีทำไว้ใส่กระเป๋ากระป๋องกระเป๋าโชว์บ้างเล็กน้อยนะคะตรงในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการแต่งตัวเพราะว่าก็จะมีกระจกให้ด้วยเต็มบานนะคะก็ ดีไซน์มันเข้ากับบ้านซึ่งมันเป็นสไตล์โมเดิร์นเนาะบ้านของเราลืมพูดว่าเราเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะหลายๆคนก็จะชอบเป็นสีเทาตอนแรกที่สร้างใหม่ๆแล้วทาใหม่ๆอ่ะ มันเข้มไปตอนแรกก็รู้สึกว่ามันดุก็เปล่ามันดูเป็นผู้ชายเกินไปหรือเปล่าแต่อยู่ไปอยู่ไปก็โอเคนะคะมันก็โอเคไปดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ
ก็ไอตอนนี้ห้องน้ำเนี่ยอันนี้มันจะเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะคือว่าผม อยากจะมีที่เป็นไอส่วนของโถนั่งเนี่ยให้มัน แห้งสนิทเนี่ยไม่เปียกผมก็จะแยกโซนต่างหากเลยแล้วก็เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะใส่เป็น
กระจก
กระจก temper บังอีกสักหน่อยนะครับคือผมจะไม่ชอบว่าถ้ามีโถแล้วไม่เปียกๆเหยียบเท้าเนี่ยคือผมจะนั่งแล้วไม่สบายใจนะครับแล้วก็คือจะนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีอันนี้ถ้าเคยดูคลิปเก่าๆผมก็เคยรีวิวไอ้ตรงที่ไอ้ ตัวน้ำเนี่ยนะครับอันนี้เราซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเป็นของมียี่ห้อนะมันจะไม่แรง
อืม
เป็นอะไรที่แบบทุเรศมากคือมันจะไม่แรง
ค่ะ
เราก็ต้องอย่างไอ้ตัวฝักบัวเนี่ยค
อืม
ือผมก็ตอนแรกมาเป็นเซตของมันเนี่ยพอเปิดมาแล้วตกใจว่าน้ำทำไมมันไหลแบบทุเรศมากเลยนะครับแล้วผมก็เลยเปลี่ยนไปเนี้ยซื้อของจีนมาอันละ100นะเฉพาะหัวฝักบัวเนี่ย
อืม
มันก็คือแรงอย่างนี้เลย
ต้องใช้ปั๊มน้ำด้วยใช่ไหมคะเพราะบ้านเราเป็นชั้นสาม
ชั้น3ใช่ก็คือเรามีปั๊มน้ำอยู่แล้วแต่ของเดิมๆเขาว่ามีปั๊มก็ไม่แรงไง
อืม
อันนี้มันเป็นไอ เพื่อนๆน่าจะตอนนี้เขาโฆษณากันว่าไอ้สติ๊กเกอร์ประหยัดน้ำอ่ะไอ้นี่คือมันมาก่อนการไง
อืม อืม
มันทำประหยัดน้ำมาคือมันมีวาล์วข้างใน บางอันเราแค่กระเทาะวาล์วออกแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเอาออกไม่ได้มันต้องเปลี่ยนทั้งอันนะครับกระเบื้องเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องลายแรนดอม
อืม
คือแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเวลาเราเอามาปูเนี่ย คือเราต้องเลือกก่อนนะเราอยากจะให้ ช่างมันแรนดอมให้เราอยากจะให้มันแบบเป็นดูไปทิศทางเดียวกัน ผนังเนี้ยคือผมปล่อยให้ช่างเขาเป็นคนจัดการเขาก็ไม่สนใจอะไรนะเขาก็มาจับวาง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 จับแผ่นไหนได้ก็แปะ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 ไปผลมันออกมามันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับตอนแรกผมก็ชั่งใจว่าจะรื้อหรือไม่รื้อดีแต่สุดท้ายก็อ่ะบานนี้มันอาจจะมีประตูมาบังก็ทำเป็นช่างมันแล้วก็เก็บไว้เป็น คอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่าว่าถ้าเราปล่อยเราทำมันเป็นแบบนี้นะครับคือไม่ไหวนะครับแต่ผนังอื่นเนี่ยอันนี้คือผมตอนผมทำนะ เนี่ยผนังอื่นทั้งหมดเนี่ย ตอนเนี้ยตอนที่ผมทำนะคือผมนั่งเอากระเบื้องเนี่ยมาเรียงเลยนะว่าผมต้องการให้ลายเป็นอย่างนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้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 แล้วช่างกระเบื้องเนี่ยมีหน้าที่เอามาทำตามที่ผมเรียงอย่างเดียวอันนี้ก็คือจะดูสวยกว่านะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือผมมานั่งเรียงทีละแผ่นทีละแผ่นหมดเลยของพวกนี้นะครับ ยกเว้นอันนี้เดียวอันนี้คือฝีมือช่างล้วนๆนะครับ
มาในส่วนของคุณขจีนะคะที่ภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็คือห้องน้ำนั่นเองอันนี้เป็นห้องน้ำที่พี่ใช้นะคะ ก็จะแยกกันนะ อันนี้ผนังชอบมากตอนแรกไม่ชอบ เพราะว่ารู้สึกสไตล์ antique ดูโบราณ แต่ว่าพอมาเข้ากับ loft เนี้ยมันเข้ากันดีนะคะ ประตูเลยก็โอเคปลั๊กไฟเนี่ยเราก็ทำให้มันเข้ากับสีของบ้านนะคะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะใช้เขาเรียกอะไรหินอ่อนใช่ไหมพี่นะคะลาย
ใช่ใช่หินอ่อนแท้
หินอ่อนแท้นะคะ ตรงนี้นะ ก็จะเห็นไหมว่าพื้นที่หน้ากว้างปุ๊บมันใส่อะไรได้เยอะมากนะคะ เป็นของที่ใช้ได้จริงทุกวันนะคะ แล้วก็ ผนังอันนี้ก็ชอบกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ลายนี้ก็ค่อนข้างสวย แต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดเลยก็คือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนลายไม้เห็นป่ะทุกคน คือพี่ชอบมากแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือ แต่ว่าเรามีแต่คนถามว่าเนี่ยไม่ทำกระจก temper กั้นหรออะไรเงี้ยเคยคิดเหมือนกันนะคะว่าจะทำแต่ว่า ขี้เกียจทำความสะอาด เวลาอาบเราก็อาบแบบอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะทุกคน มันก็ไม่ค่อยเปื้อนออกมามากเท่าไหร่ แล้วข้อดีของการที่ทำเป็นลายไม้แบบนี้ค่ะ เวลามันสกปรกอะมันไม่ค่อยเห็นพี่ถ้าที่สังเกตแล้วมันจะเป็นคราบเหลืองๆใช่ไหมไม่ค่อยเห็น แต่ด้วยความที่บ้านเราใหม่เราก็หมั่นดูแลทำความสะอาดตลอดนะคะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของ shower นะคะ เราก็ทำเป็นสไตล์เหมือนโรงแรมเลย คือให้เน้นน้ำแรงๆสู้ๆเนาะ เพราะว่าเมืองไทยมันค่อนข้างร้อนนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้จริงๆเราติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ แต่ว่าทุกคนจะไม่เห็นเลย เพราะว่าเราซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นี่นะคะ บ้านนี้เป็นสไตล์แบบ สไตล์ modern สไตล์ซ่อนหมดเห็นป้านี่นะคะ นี่เราก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นซ่อนไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะสวยงามหมด เราจะไม่ให้เห็นปลั๊กเห็นอะไรเลยนะคะ บ้านก็จะดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ ประมาณนี้
คร่าวๆสำหรับบ้านของเรานะครับ ก็คือเป็นแนวทางว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะลงทุนทั้งหมดในชีวิตนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญแล้วว่าเฮ้ยเท่านี้ทำไปเนี่ย หมดไปเท่าไหร่